นังสังขัดรัตนังยังแก้วสามประการอันตรายอย่าได้มีมาพานมันให้มันอย่าได้มีมาผจญขอให้คุณทั้งสามคือผู้ทั้งธรรมังและสังฆังจงมาโปกจงมาบังจงมากังมาลังยามลำ โอ้ยละโน นวลนวล เออ ละแม่นว่าน้อนายกันสาธุเด้อข้าขอย่อมือโนมคุณครูถูกเราย่อมือโนมคุณครูถูกเราเดือคุณพ่อคุณพระพุทธเจ้ามาเข้าซอยสู้คุณครูทานอาจารย์ผู้สอนสั่งคุณครูทานอาจารย์ผู้สอนสั่งให้แม่วันตู้ยังได้แข็งเดินเขาออกปากเบาให้มีผู้เก่งขามออกปากเบาให้มีผู้เก่งคำเขาสิถามหรือถ้ากะจะได้มีเผือบังอีกอย่างหนึ่งวางสิตัดหัวสู่ตำผู้ผู้สอนสั่งค่ายได้โยกขึ้นทางอวันนาธานีเกิดชาตินี้ชีวิตคือความฝันเกิดชาตินี้ชีวิตคือความฝันความสำคัญคือเงินตาอีนั่งขอสู่ผู้เอ๋ยผู้ก็อย่าหนีไกลข้างไกลข้างทางวิชาคมให้มันลมเป็นลาวเป็นลาวให้มันลมเป็นลาวบัดจะผู้จองเนาเผื่อใส่เก่งนี้นะบัดนี้เสียวอ่านคุณครูสาธุเด้อครูหลวงให้นั่งเก่าคู่เขานั่งหัวกำไฟขวให้ถือเต่าดาบกาคำไฟหน้าให้ถือมีคันละคำไฟตาผู้ถือกวยคงแก้วผู้กาว่าแล้วให้ขึ้นสู่ขันนางทั้งขวาซ้ายตีนมือฟอนแหนมทั้งขวาซ้ายตีนมือฟอนแหนมฟังใส่แค่ละเป่าจังอภันไปเบิ่นลุงพวกอยู่ทรงเห็นบ่พวมมาพวกอยู่ทรงเห็นบ่พวมมาเทวดาอาหักขากเทเดมาแล้วมาเป็นแถวจังว่ามาเป็นจุ่มเป็นจุ่มเหลียวบังมานำกันพวกจุ่มซุ่มใหญ่เดือกูเด้อมาเด้อเทพรอนไทยลงมาเล่นควงปางอยากขี้สร้างสิแต่งเตรียมหับอยากขี้สร้างสิแต่งเตรียมหับกับสุราเคยกินดินสถานเน่าอย่างมีทั้งสวยมีทั้งผาเทวาผาพรนาสวรรค์ผู้เทเทมาแม่เสเหตุยังยาบยาบย้อยเบิ่งพวมวยลงมายาบยาบย้อยเบิ่งพวมวยลงมาทงสีงาสีเขียวเที่ยวปนี้จนไทยลีลายายลายายเชิญพระองค์ลงแทนแน่คุณเมียมาถึงแดนของคุณซุ้มกวางความพามเมลีลามือนี่ผู้ขาวางหัวฉีดอิทธิพลอีกอย่างหนึ่งมาบันดลจิตใจเรียนไหลคือน้ำ ตามนั้นโดยชนะลำมานี่ มานี่สมที่มวลในก่อนปานมก่อนเสทานผู้ลำลองแข่งขันว่าเพราะนั้นผู้น้อมเนมเนมนำว่าเท่านั้นผู้น้อมเนมเนมนำเนมนำนกกะพอเนมนำสู่ขนุยนางนางผู้เนมมานำเนมนำเน่คุณแม่พี่หมอลำบ่จ้องมองแล้วสั่งตามยามนั้นเดือยามสุภาเลิกลำกันเบยเบิกลังสีบ่าวผู้ดีคนขี่ผู้หินตรงเอาไว้เงืองใสฟ้า ใสฟ้าจังศิลาพ่อแม่หนูศิลาพ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่พี่น้องมัวละพร้อมพำกัน พำกันดอกมัวละพร้อมพำกันมือนี่ฉันมาเห็นเจ้าภาพตกแต่งโอ้ยนอแม่หัวใจย่อนแยงแยงดอกขึ้นนี่ดิฉันหนูเคยไปลำงานเจ้าภาพไล่บอนบ่เด้อแม่บ่เห็นว่าใส่ซองนอกปานีตามเห็นตลอดบริเวณคุ้มต่างบางทินสวยละศาสตร์เอานี้เอานี้คุ้มควงลวงผามมึงอันใดนี่ก็งามแววตาสง่าสมกับน้ำเปิ้นว่าเหนียงอมกองหมุนจังอุสาพี่ไม่โคอีกที่รุ่นเสียวแต่ใครอ่อนพอใจด้วยสถานกระตุกแต่งแปลงปลำหาเพียงผู้เต็มอยู่โนเตียงมีทุกเรื่องเมียงโง่ไตมีทุกเรื่องเมียงโง่ไตแพ้พระไก่ซุ้มพระที่ทำบุญเอาไว้ในพังเพียงในพังเพียงกระแสตะเกียงไตสองอุปกรณ์พี่น้องขันมองแล้วทั่วถึง จึงกวงภาษาสาวชนคนบ่มีลำลูกผู้อังออกกันแน่นบางคนเป็นคนเป็นมีการห้องนางบางคนนางทอดถึงยืนเต่าไก่เสาซุ่มผู้เฒ่าปั่นแบ่งเป็นซุ่มซุ่มผู้เฒ่าปั่นแบ่งเป็นซุ่มมีสุขุมสุขาระเบียบการเป็นเก่าสาวใส่สู่บ่สู่เสียนดาขีริยาเรียบร้อยผู้ใส่ซอยบ่ส่งเสียงเรื่องมูนีแทนที่คนหลายเรื่องมูนีแทนที่คนหลายมันลดไก่เสียงเซลแต่เห็นมาแล้วเซลซุ่มผาบางคนก็เอินใส่โอ้ยนอแม่ใส่หมอลำอุสากูอยากจับต่อคนมันดีละก็มีบ้านเฮานี่บ้านเฮานี่มีสุภาพปัญญังวังกุศลจริงๆผู้ยายิ่งใส่พร้อมอีกอย่างหนึ่งขอพระคุณเด้อค่ะ เด้อค่ะกันมีงานหน้าสิไปหาดอกเด้อเมียบ่เห็นแก่ดอกแป้งถ้าไปเบาเก่าจึง อย่างหนึ่งขอพระคุณอย่างยิ่ง อย่างยิ่งที่ลาดลวนไปหาเอาหนูมาหาลำงานเสพสลองไฟแกงอีกอย่างหนึ่งการแสดงขึ้นนี้ขึ้นนี้เราฟังไปบัดบรรหุงฉันก็บังมาดมุงคุ้งฟ้าสื่อเสียงพอมาเห็นบนเบืองตกแต่งแต่งทานทานโอถุงทำบุญเจิดละมุนละไม่พองอีกอย่างหนึ่งสาธุการน้ำพร้อมสถาดีบ่หัวเต่าหนูฉลองให้เจ้าวันนี้สื่อเสียงสื่อเสียงนักวันนี้สื่อเสียง ว่าจะแล้วก็หมอลำไม่โค้หำต้น
ยาวยาว
มันคือห่าวเตะเว้นแต่หัวหน้า
ว่าไม่เห็นผู้สาว
อุ้ยครับอาบน้ำบ่หลังมาถึงแต่หันวังก็เว้น
อาบจังใดเขาละแพงกระดอกค่าสร้างตัวละแสนมันยังบ่อาบน้ำในหัวหน้า
เพิ่นมาเห็นพี่เห็นน้องเพิ่นหลดห่าวเนาะโอ้ยจะเป็นเพิ่นคักนี่ล่ะจะเป็นเจ้าคักเจ้าแน่เนาะอ้าย
นี่แหละมันสมอันผู้รักษามรดกรุ่นที่หายบ่
โอ้ยอะจังว่ากันเนาะอะขึ้นมายกแรกก่อนสิไปสิมา ผู้ขาหมอลำอุสาลงหวนมือนี่บุญไหลใส่เงาได้มาซอยการซอยงานได้มาขึ้นบ้านใหม่บ่อ้ายงานขึ้นบ้านใหม่เนาะจังไดก็ขอให้เจ้าภาพของเฮาให้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงปีใหม่แล้ว
รวยเป็นรวย
ไม่อันมีแต่รวยกับรวยรวยรวยแล้วรวยอีก เอาละเอาบังลายังแข้ง ขึ้นมายกแรกแขกหมานไหลอ้อยอคู่และเลือกหาคุณพ่อคุณแม่คุณเฒ่าคุณแก่ประสงค์องค์การคุณศีลคุณท่านเพิ่นทำลงไว้คุณไต่แก้วสามดวงคุณเลือดผู้ประเสริฐมากล้นคนอื่นว่าคุณบุญคุณเคยสร้างว่างของแจกจ่ายคุณหลายมากล้นผลได้ตอบแทนคุณแค้นเคยคำคุณล้ำเขาคู่คุณคู่ผู้ให้ความโลแจเฮามือนี้บุญหลายสายยาวอุตสาห์ได้มาพ่อพ่อพ่อแม่พ่อพี่พ่อน้องการลองการล่ำมือนี้ค่ะตกปกป้องมองไหนระวังว่าพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮาคงเสียอภัยบางเล็กบางหน่อยหมอลำมีกระสิทธิ์คนละคู่กีกระปูคนละของที่คล้องคนละเงียแหบ่คือสะดุ้งกระบุงนั่นตั้งกระเซอนี่ละกติธรรมเพิ่นว่าไว้เขาดีอ่อนไม่จะต้องดีแข็งสร้างดีแห้งเขาเอาไปลากไม่เงินดีใส่บ่ขาดบ่ขีนส่วนว่าหินดีย่ำฝนพาไอ้ขี้ขาดีได้กินแห้งปูบักแตงดีย่ำได้กินหน่วยยามคนป่วยมันดีหวานดีอยากคนเฮ็ดหน้าดีได้ไข่เขาไอ้ขี้เหลาดีกาดีหานส่วนแม่มันดีทองคนตรงลงไปทงดีกวางดีขวางลีมันดีน้ำล่วงป่าลงบ่ขาดไอ้นักปราชญ์ดีวางวิชาเป็นพญามันดีน้ำบุญอยู่หมอลำกูมันดีอยู่สองคนดีผู้เดียวเจ้าสิได้ลำทุนก็เลยบ่มีคู่ส่วนว่าป่าปูนั้นมันดีอยู่น้ำขอนกาลนาดีนอนสัจจาเทียงแท้ไอ้แพ้แว่ดีบอลเอาเมียโอ้หมอแค้นข่อยมือนี่ก็ถึงไอ้ถึงเป่าเอาสัวเด้อบักลาเด้อนี่ล่ะเพิ่นวางเงินค้ำกำเกี่ยวอยู่ฝากป่าบักเหย้า เอายกแรกแขกหมานบ่ท่านเบาไหลใหญ่ห่างอันรวยสวยคิงจักหน่อยสะก่อนบาดนี่เอาไปยุกจักก่อนสะก่อนเอามือชี้บอดขึ้นไอ้ โอ้อันนี้ก็กีกไล่หลายค่าเหรียญตายแต่โทรศัพท์ เจ้าอยากบอกว่าเวทีมันหน่อย <laughs> เหตุหยังมันก็เป็นตาอยากอายแต่เด้อเวทีหน่อยๆจังสิ เอามาเด้อแม่ครัวเด้อมาเด้อแม่ครัว ใครอยู่ดอกแม่ครัวบ้านนี่เขาเจ้าบ่ อันนั้นปันใมีแต่ผู้มักมวนอยู่ แม่นว่าโนนายแม่นว่าโนนายผู้ลำลำนี้ละมีอะไรอย่างเอาลำลำละมีอะไรอย่างลำก็มีอะไรทางจากพวกเจ้าพี่น้องเห็นแล้วจังมาหาลังเทือ นั่นนะหมอลำหมู่มางั้นพวกหมู่คนก็ฟังกันเรื่องนี้ท่านเขาเอาฟังนั่นละฟังกันไปจนถึงเสาจากปนักหรือเบาพวกเจ้าก็หูอยู่มีผู้เดียวนี่บ่มีเงินเหรอ ขอบคุณหลายๆได้เด้อป้าที่โทษผู้ละตุ้นเนี่ย อาเบอร์ เอาจังปูจังสี่บอกเราผัว ป้าโอ้นั่นเด้เอ้ยข่อยก็มาคือกันบาดเนี่ย จ้า โอเคค่ะขอบคุณหลายๆเด้อเอ้ยเด้ออยู่ดีมีแห้งนานเจ้าภาพใหญ่ใจดีมากแล้ว มาเด้อธนาคารกสิกรไทยเด้อก่อนหมู่ จ้าจ้า ลำลำนี้ละมีอะไรอย่างลำก็มีอะไรทางเจ้าบอกจะบัวพี่น้องเห็นเร็วจังมาหาลังเทือ นั่นนะบ่ลำหัวมางั้นพวกหมู่คนข้าฟังกันเรื่องนี้ท่านเขาเอาฟังหันละฟังกันไปจนถึงเสาจากพนักหรือเบาพวกเจ้าก็หูอยู่ชินเด้อพอนี่ท่านป่าผู้หรือว่านกกระจอกหน่อยหรือนี่ท่านเต่าเปียกกระดำเล่เป่าแขนจักว่านักเมียนว่าเนียนว่าเนียนจักว่าแม่นหรือผิดบ่มีเลยทางที่ซ้ำที่ดีจนแหงอีกเรื่องสองฟังแต่หมอลำเกี่ยวลำเกี่ยวแนวดูเคยไปฝากเนื้อพอกันอย่างบากใจลำขึ้นมีแต่เกี่ยวกันลำน้ำตะวันพอขึ้นแล้วก็กันกันใหญ่ในหลักมีแนวเดียวที่มาซ้ำสิขึ้นจริงได้ว่ากันไปจนต้องมีถึงคนต้องมีถึงคนถึงกันนหลานเต่าอมุนีหมูเฮาหมูเฮาบ่รู้จักลึกซึ้งถึงเรื่องภาพบุญคือลำมาแต่ผลในเรื่องเฮาหนีพวกหมูคนมาฟังดีเราคือความสมอย่างหาลังต่างจากหมอลำสิงสู่โอ้ยอามาเถ่าอามาข่อยแห่งความเหือออกอยู่ คนจะไหนมาดีให้แท้ อ่ะ จัดไปม้วน หาลังต่างลังต่างจากหมอลำสิงสู่มาดูฟังเรื่องนี้ละว่าเป็นแต่เรื่องนั้นเรื่องนี้เขาลำนำไปพอบวชโลพร้อมบวชได้ผู้ใหญ่ศักดิ์ศรีบวชผู้ดีมึงละบดีมังมีตีเยยตีเยยนี่ว่าเคยเห็นแล้วหมอลำฉันเชิงอีพวกเนื้องเมาถึงแต่เรื่องจูบตะแก่เพื่อจินฟันทำบวกมูนี่ได้พี่เลิกปีนลำเกือบสิซ้ำบ่ละหันเอาละแม่สะอ่อนเขาทำกันดอกปันทำถึงเพนลำเบิดขึ้นมีแต่ทำกับสอกับสอพอ ดีศาสดาเจ้าเป็นเขาเรียนโอ้ยมาเอาหลายคนเดี๋ยวเมียพ่อใหญ่อันนี้ ฟังแนวไหนพวกผู้เจ้ายาหอนยาหอนมีแต่บอลดีเบื่อแต่มันดีคนหลอดต่างกันบ้านสมความนิยมเฮากินแนวใดก็มีค่าบาทก็พอมีราคาคือไม่สีกวางกวางย้ำนั้นเห็นรวยเป็นย้ำหัว ไว้ขึ้นเขาลงก็เป็นตรงเขาตัวโคตรลงคุกก็ยังยองหางามอันแนวนี้สาวสาบ่หามดอกพ่อแม่แนวใดอันแนวนี้หนูสาบ่หามดอกพ่อแม่แนวใดแล้วแต่ความพอใจพอสถาต้องการลานบ่มีหักของสนองน้ำลูกเมียหรือยาเมียฟังฉลามมือนี่เสียลำเรื่องบาปบุญมือนี้ลามือนี่ลามือนี่กินเขาปุ่นกินเขาปุ่นอีพ่อใหญ่เต็มผู้สนุกตียาลุงนี่ละบุญของคนเทเอาประกันตนบุญนั่นเนื้อบุญกุศลคือเฮาสร้างเฮาสักผู้นั้นบุญบันบอลละฟังคาคาแม่สาคอนสาคอนบ่เวลาเราคือผู้ยืนรอขาดคำตั้ง ให้มันถือความเด้อให้เงินก็ได้ อีกผู้นึงเนี่ย คนนี้นี่ว่าเป็นเสาไฟฟ้า บาปนั้นลาบาปแต่เป็นเครื่องฮ้อนเสมอตอนไฟแดง แพงไปอย่างเงินอายสามีก็บ่มีใส่น้ำตัวเอาเด้าให้เขาเบิ่งมากันเนี่ย บาปนั้นลาบาปแต่เป็นเครื่องฮ้อนเครื่องฮ้อนเสมอตอนไฟแดง คันรุ่นนี้อย่าให้เด้าตัว คันเด้านี่มันมีลูกเดียวละสองคนพร้อมกันเลยเนี่ย บาปนั่นละบาปมันเป็นเครื่องฮ้อนเสมอตอนไฟแดงไฟละผู้แพงของท่านก็ว่ามีกันยิงมีความจริงเพื่อทำแพ้ที่ฉันแต่สิฟันสังหารคนที่กันมันบ่ตั้งเทียงมันละวันนี้เจ้าเจ้าวันนี้เจ้า เอาสีเนื่องเนื่องจังหน่อยเนาะเอ้ยเนาะเอาแบบจวดจวดสลับสับเปลี่ยนกันไปมือนี่มือนี่งานกันเองเรื่องงานขึ้นบ้านไม่ใส่หญ้าเต็มเอาไว้เบ้าทานให้ไอ้ายสิไปเช็ดเหงื่อ
เอาไปหาเห็ดเสียดเหือ เอาเนื่องเข้าไปเสียงหน่อยหมอลำพูยิ่ง เออ กุหลาบแดงกสิมาอยู่ดอกหมดนี่เพราะมันไก่ผู้เรือเลย <laughs> ใกล้ภูเรือแล้วครับอากาศหนาวที่เมืองเลย